บทบาทเบื้องต้นของประชาชน จากที่เราเรียนกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1 เราก็จะพบว่ามนุษย์เป็นกลไกสำคัญที่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านความต้องการการบริโภคที่ไม่สิ้นสุด ดังนั้นถ้าเราสามารถที่จะลดปริมาณการบริโภคทรัพยากรของเราลงได้ เราก็จะสามารถลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติลงได้ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าการให้ลดการใช้คือเราต้องอดอยากอะไรหรอกนะคะ เพราะถ้าจะว่ากันไปแล้ว จากสภาพการในปัจจุบันเราจะพบว่าภายใต้เศรษฐกิจทุนนิยมนี้ การบริโภคทั้งของกินของใช้ ถือเป็นกิจกรรมหลักที่ได้รับการสนับสนุนให้เกิดขึ้นด้วยซ้ำ เพราะทำให้ธุรกิจขยายตัว ประชาชนมีการจับจ่ายใช้สอยตลอดเวลา แต่เราลองเคยถามตัวเองไหมคะ ว่าเราใช้ของที่เราซื้อคุ้มค่าทุกอย่างหรือไม่ เรากินทุกอย่างที่เราซื้อหมดหรือไม่ ซึ่งผู้สอนเชื่อว่าไม่น่าเป็นไปได้ เป็นกันไหมคะ ที่ซื้อเสื้อผ้ามาเต็มตู้ รองเท้าเต็มตู้ ขนมของกินเต็มตู้เย็น และสิ่งที่มีเต็มตู้ทั้งหลาย ก็ไม่ค่อยได้กินไม่ค่อยได้ใช้ จะทิ้งก็เสียดาย จะใช้ก็ไม่ใช้ บางคนดีหน่อย จะทิ้งก็ไม่เสียดาย แต่คำถามที่ต้องถามก็คือ ถ้าไม่ใช้ แล้วจะซื้อมาทำไมกันคะ วัฒนธรรมช่างซื้อ ซื้อเผื่อ ซื้อฝาก เป็นวัฒนธรรมที่แทบจะเรียกได้ว่าติดอยู่ใน DNA ของคนไทยกันเลยทีเดียว นี่ยังไม่นับช่างเก็บด้วยนะคะ และจากอาการพวกนี้ก็คืออาการของการบริโภคที่เกินความพอดีนั่นเองค่ะ และจากที่เราเรียนกันไปแล้วนั่นเอง ว่าสินค้าทุกอย่างมีการผลิตมาจากทรัพยากรธรรมชาติทั้งสิ้น ในกระบวนการผลิตก็ต้องมีการเสาะหาวัตถุดิบ ซึ่งก็มักจะมาจากการที่ต้องไปนำมาจากธรรมชาติ ผ่านกระบวนการทำเหมืองแร่ หรือวิธีที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไม่มากก็น้อย จากนั้นก็ต้องมามีการแปรรูปบรรจุหีบห่อ ซึ่งสิ้นเปลืองพลังงาน รวมทั้งขนส่งสู่ร้านต่างๆ ก็สิ้นเปลืองพลังงานอีกมากมายเช่นกัน ดังนั้นการซื้อสินค้าของเราในแต่ละครั้ง ที่อาจมีแรงบันดาลใจมาจากความถูก ความคุ้ม หรือแม้กระทั่งของแถมก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้น และตัวราคาก็ไม่ได้เป็นตัวบอกแล้วว่าราคาสูงหรือต่ำทำลายธรรมชาติมากกว่ากันนั่นเองใช่ไหมคะ เราทุกคนก็คงจะเคยได้ยินเรื่อง 3R กันมาบ้างใช่ไหมคะ ผู้เรียนรู้ไหมคะว่า 3R มาจากคำว่าอะไรบ้าง 3R โดยทั่วไปแล้วก็เป็นการย่อตัวอักษรขึ้นต้น คือตัว R 3 ตัว ซึ่งก็ได้แก่ reduce reuse แล้วก็ recycle นั่นเองค่ะ โดย reduce คือการลด reuse คือการใช้ซ้ำ แล้วก็ recycle คือการนำกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งแนวทางทั้ง 3 แนวทางนี้ เป็นแนวทางเพื่อการลดปริมาณการบริโภคของเราลง แต่อย่างไรก็ตามปัญหาของแนวทาง 3R's นี้ ก็คือผู้ปฏิบัติมักเลือกปฏิบัติตามใจชอบ แต่จริงๆแล้ว การปฏิบัติตามแนวคิดของ 3R's จะต้องปฏิบัติเป็นลำดับขั้น ถึงจะส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมีนัยสำคัญนะคะ มันต้องเริ่มจากการ reduce หรือการลดก่อน ซึ่งการลดคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เนื่องจากการลดจะลดปริมาณการบริโภค และเมื่อเราบริโภคน้อยลง ความจำเป็นในการเสาะหาทรัพยากรธรรมชาติใหม่ๆ เพื่อนำมาผลิตสินค้าก็จะน้อยลงไปด้วย ก็จะทำให้ทั้งอัตราการทำลายสิ่งแวดล้อมจากการเสาะหาวัตถุดิบ และการทำลายสิ่งแวดล้อมจากการปลดปล่อยมลภาวะจากการผลิตก็จะลดลงไปนั่นเอง แต่การลดลงนี่แหละที่อาจจะทำให้ยากที่สุดสำหรับพวกเราทุกคน เนื่องจากมันเป็นเรื่องของตัวเองที่จะต้องแข่งกับการหักห้ามใจของตัวเองนั่นเองค่ะ เราทุกคนลองเริ่มลดจากเรื่องง่ายๆดูก่อนทีละอย่างสองอย่าง ลองหาความพอดีในการบริโภคของเราดู เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเงินนะคะ แต่เกี่ยวกับใจค่ะ แล้วเรามาดู R ที่ 2 กันต่อนะคะ ก็คือ reuse นั่นก็คือการใช้ซ้ำ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ 2 ที่ต้องทำหลังจากการลดการใช้ไปแล้วนะคะ โดยการใช้ซ้ำคือการต่ออายุให้กับสินค้า เช่นการที่เราอาจจะนำขยะไปผลิตเป็นสินค้าชนิดอื่น คือการนำของเหลือหรือขยะไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้าอื่น เช่นกระบวนการ upcycling หรือแม้กระทั่งการนำมาใช้ซ้ำแบบธรรมดาทั่วไป เช่น กระดาษใช้ไปแล้ว1หน้า ก็นำกลับมาใช้หน้าที่ 2 3 4 กันก่อน หรือน้ำซักผ้าก็เอามาถูบ้านก่อน ค่อยทิ้ง หรือค่อยไปรดน้ำต้นไม้ต่อเป็นต้น ซึ่งก็จะเป็นการลดขยะนั่นเองค่ะ ส่วน R ที่ 3 คือการ recycle คือการนำไปผลิตใหม่ ซึ่งกระบวนการนี้ส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมในประเด็นของการลดทรัพยากรธรรมชาติ ที่ใช้เป็นวัตถุดิบตั้งต้นในการผลิตสินค้า แต่ไม่ได้ช่วยลดพลังงานในการผลิต เพราะการรีไซเคิลก็เหมือนการเริ่มผลิตสินค้าใหม่นั่นเองอะค่ะ เพียงแต่ว่าลดทรัพยากรตั้งต้นเท่านั้นเอง ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าระบบ 3R นี้เป็นแนวทางของการลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งลดพลังงานที่ใช้ไปในการผลิต รวมทั้งจะช่วยลดขยะและของเสีย ซึ่งเป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยตรงลงได้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนก็คือการปฏิบัติของเราต้องปฏิบัติไปตามลำดับขั้นจาก reduce ค่อย reuse แล้วก็ค่อย recycle จึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะ นอกจากนี้บางทีเราก็อาจจะยินเรื่องของ 4R ซึ่งก็จะมีขั้นตอนที่ต่อจาก 3R หากแต่ตัว R ตัวที่ 4 เนี่ยก็แล้วแต่กลุ่มคนหรือกลุ่มผู้ผลิตจะนำมาใช้นะคะ โดยบางที่ก็เป็น recover หมายถึงการลดของเสีย หรือ replace ถ้าเกิดมุ่งประเด็นไปในเรื่องของการหาทรัพยากรทดแทน หรือว่า rethink ถ้าเน้นประเด็นของการย้อนคิดและการปรับกระบวนทัศน์ใหม่ในด้านการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ อย่างไรก็ตามบทบาทเบื้องต้นของประชาชนทุกคน เราก็จะเริ่มมีส่วนร่วมได้ตั้งแต่เรื่องของ 3R ก่อนเลยนะคะ โดยถึงแม้ว่าแนวความคิดนี้เนี่ยจะเคยได้ยินมาตั้งนานแล้วก็ตาม แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันง่ายใช่ไหมคะ และนี่ก็คือภาพรวมของบทบาทเบื้องต้นของประชาชนทุกคน เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนให้เข้าสู่ยุคของการพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นเองค่ะ